วันนี้จอยอยู่ที่บ้านบางลึกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะจอยมีนัดกับพีพีชาวประมงไปตามล่าหาหอยพงกันค่ะหอยชนิดนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายๆหอยแมลงภู่แต่ว่าตัวจะเล็กว่าสามารถนำมาทำอาหารหลากหลายเมนูมากๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนไกลนะคะเราต้องไปตามล่าหาหอยพงกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะจอยมาแล้วค่ะเสียงเจวเจวมาแต่ไกลค่ะวันนี้นะคะจอยมีนัดกับพี่วันและพี่เมฆค่ะเราจะเดินทางออกไปตามล่าหาหอยกระพงในอ่าวปากพนังค่ะทุกคนเออเมื่อเรานั่งเรือมาสักพักแล้วก็มาถึงเป้าหมายค่ะทุกคนค่ะนี่คือจุดที่เราจะหาหอยในวันนี้ไม่รอช้าก็คือการเตรียมอุปกรณ์นั่นก็คือใช้ตะข่ายยืนออกไปทางซ่องฟังของลำเรือเพื่อที่จะใช้ในการใส่หอยค่ะหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนในการลงไปดำน้ำหาหอยตอนนี้นะคะเวลาที่จอยมาเป็นช่วงเวลาที่ว่าน้ำทะเลยังอยู่ในระดับที่ว่าสูงแต่ถ้าเวลาที่จริงๆแล้วถ้ามาหาให้น้ำทะเลลดสักนิดก็จะอยู่ประมาณเอวนั่นก็ไม่ต้องดำน้ำในการหาหอยค่ะแต่ตอนนี้เราต้องใช้เวลาในการดำน้ำสักพักหนึ่งค่ะทุกคนค่ะดำลงไปแล้วก็จะได้หอยขึ้นมาเป็นแผ่นๆค่ะเพราะว่าหอยพงนะคะจะอยู่บริเวณผิวโคลนอยู่หน้าโคลนนะโมเธอมันจะอยู่กับเป็นแผ่นๆลักษณะเหมือนพรมหลังจากนั้นเราก็ดำน้ำลงไปแล้วก็ใช้มือแทงแทงแซะแซะแทงแทงแซะแซะแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นแผ่นแผ่นพงนะคะจะมีแค่ช่วงฤดูนี้เท่านั้นค่ะเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นฤดูฝนแล้วจะทำให้มีน้ำจืดลงมาบริเวณโซนนี้ทำให้หอยตายเป็นจำนวนมากแล้วก็จะหากินไม่ได้ค่ะและถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของคนหาหอยทีเดียวค่ะเพราะว่าหอยช่วงนี้นะคะเนื้อจะมีความมันแล้วก็จะเต็มค่ะทุกคนนั่นก็คือหอยจะร้อยนั่นเองหอยพงนะคะสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะไม่ว่าจะนำเนื้อเนี่ยนะคะไปใส่ในไข่เจียวไปผัดกะเพราผัดกับโหระพาหรือว่าจะเป็นแกงกับใบชาพลูหรือว่าแกงกับยานัดแล้วรับประกันว่าร้อยจังหูค่ะทุกคนค่ะฉันแล้งว่ายานัดเธอทำเป็นไม่รู้จักแล้วนั่นก็คือสับปะรดนั่นเลยโมเธอ กว่าจะได้หอยให้เราเห็นค่ายตามท้องตลาดแบบที่วางจำหน่ายกันแบบสวยๆไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะทุกคนค่ะว่างจะได้หอยมานี่คือมันมีหลายขั้นตอนไม่ว่าจะลงไปหาหอยใต้น้ำนำขึ้นมา นำมาแล้วต้องมาเขย่าเขย่าแล้วก็ควัดควัดยี่ยี่บัดบัดอายให้โคลนมันออกให้มัดหมดเธอทำพลือก็ได้ให้เลือดแต่ตัวห้อยเธอเลยที่แต่ว่างี้ได้ห้อยมาตัวสวยๆนี่คือต้องเอามาเร่งเร่งเร่งยี่ยี่ให้โคลนที่มันติดมากับห้อยออกให้มัดแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้แต่ตัวห้อยค่ะทุกคนเธอเลยที่ว่าช่วงนี้เนื้อเต็มนี่คิดว่าเนื้อยุ่มมันพลือน่ากินแล้วสำหรับห้อยของผีเมและข้อของผีวันที่เข้าไปห้าเขาจะเหลือเฉพาะโซนที่ว่าห้อยจะมีตัวเรื่องเรื่องนั่นก็แสดงว่าห้อยจะมีความมันแล้วก็เนื้อร่อยนั่นเองเขาจะเหลือเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งไม่ใช่ว่าเอามาทางเพผีเขาได้บอกว่าถ้าเกิดห้อยตัวสีเขียวเนื้อจะไม่แน่นแต่เขาต้องเลือกห้อยที่ว่าตัวเรื่องเรื่องนั้นแสดงให้เห็นว่าเนื้อมันแน่นและก็ร่อยค่ะแล้วฉันนี่บอกให้นะคะด้วยความที่ว่าเขาไปห้าห้อยแล้วก็ห้อยที่มีคุณภาพออเดอร์นี่คิดว่ายังยังเจ๊กเจ๊กเทปจะห้าห้อยไม่ทันแต่ละวันนี่คือว่าท่องกันทั่วประเทศหลังจากที่ไปออกทะเลห้าห้อยมาแล้วลางกลางทะเลไม่รู้กี่น้ำกี่รอบแล้วมาถึงบ้านต้องมาล้างอีกที่นึงค่ะแล้วหลังจากนั้นต้องมาดึงถ้าบ้านจอยเรียกว่าดึงเอารอกห้อยออกให้หมดให้เหลือเฉพาะตัวห้อยค่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจอยากกินห้อยพงอยากนำไปพัดอยากนำไปแกะเอาเฉพาะเนื้อมาทำเป็นกับข้าวมาทอดกับไข่นำไปแกงกะทินะคะจัดกันไปได้ค่ะ
สำหรับห้อยข้องผีเมนะคะจะมีซ่องแบบค่ะแบบสดๆแล้วก็
อีกแบบนึงเป็นห้อยกระพงที่แกะเลือเฉพาะเนื้อห้อยค่ะลองไปพูดคุยกันเลยนะคะเดี๋ยวจอยจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะแล้วเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมีรายได้เสริมอยากขายห้อยลองทักไปสอบถามกันเลยค่ะรับประกันว่ากำไรดีแน่นอนไม่ผิดหวังกับเจ้านี้ค่ะทุกคนเนอะ